สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Walk Money 245 นะครับกับรายการ Binary Free for You นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำช่องทางการฝากถอนช่องทางหนึ่งนะครับอีกช่องทางหนึ่งซึ่งเป็นช่องทางที่นะครับ ผมได้ เช็คดูแล้วนะครับเป็นช่องทางที่โอเคเลยนะครับ ถึงจะมีค่าธรรมเนียมนะครับแต่ก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูหน้าหลักก่อนนะครับหน้าหลัก คือ เป็นกระเป๋า sticpay นะครับ sticpay ซึ่งใน binary.com นะครับก็จะมีช่องทางมากมายนะครับในการฝากถอนนะครับ ผมจะย้ำตลอดนะครับว่าฝากทางไหนต้องถอนทางนั้นนะครับซึ่งช่องทางที่ผมแนะนำนะครับคือฝากมันฝากได้ทุกช่องทางครับแต่เวลาถอนเนี่ยมันจะยุ่งยากสำหรับเรานิดนึงนะครับผม ซึ่ง Mastercard นะครับ Visa นะครับ สามารถ ฝากได้นะครับแต่ถอนเข้าบัญชีไทยไม่ได้นะครับ เพราะว่าธนาคารไม่รองรับนะครับ ผมได้ลองมาแล้วนะครับทั้งไทยพาณิชย์กสิกรกรุงเทพนะครับ บัตร True Wallet นะครับทุกช่องทางฝากได้หมดนะครับแต่เวลาถอนมันถอนไม่ได้นะครับ ทีนี้นะครับแล้วก็ Bank Transfer นะครับอันเนี้ยสะดวกสบายครับฝากถอนได้นะครับฝากขั้นต่ำ10 ดอลแต่ตอนถอนเนี่ยขั้นต่ำ500 ดอลนะครับซึ่งมันจะเยอะเกินไปสำหรับนักเทรดนะครับมือใหม่นะฮะ ต่อไปนะครับที่ผมใช้อยู่ประจำเลยก็คือ Perfect Money นะครับก็คือถอนเข้า Perfect Money จาก Perfect Money ผ่านตัวกลางพาพาถอนเข้ากระเป๋า Bitkub นะครับทำกำไร2ต่อที่ผมเคยแนะนำไปแล้วเวลาฝากนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากจากเหรียญดิจิตอลนะครับกระเป๋า Bitkub ผ่านพาพานะครับ เข้า Perfect Money นะครับ ประมาณนี้นะครับแต่ทีเนี้ยช่องทางนี้นะครับมันจะผ่านทั้งหมด3ช่วงนะครับ3ช่วง Perfect Money ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.5 นะครับถ้า Verify แล้วแต่ถ้ายังไม่ Verify ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 1.99 นะครับ Verify แล้ว 0.5 นะครับผ่านพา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 อีก 0.5 เป็น 1% ค่าธรรมเนียม เข้ากระเป๋า Bitkub ดังนั้นเราจะเสียแค่ 1% ครับ พอเข้ากระเป๋าไทยแล้วนะครับเสียแค่ 1% นะครับแล้วเราก็ไปทำการขายเหรียญนะครับ ขายเหรียญได้เป็นเงินบาทแล้วก็ถอนเข้าบัญชีแล้วก็เสีย20 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยช่องทางนี้นะครับมันสามารถ ทำกำไร2ต่อได้นะครับแล้วก็ได้ค่า ธรรมเนียมการถอนเนี่ยคืนนะครับ เพราะว่าเรา exchange เป็นเหรียญใช่ไหมครับ แต่ทีนี้นะครับมันจะ มี 3 ขั้นตอนนะครับ ดังนั้นมันจะงงนะครับ จะวุ่นวายนะครับ แต่ถ้าใครใช้บ่อยๆ แล้วก็จะไม่งงนะครับ <laughs> ลองใช้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมบอก แต่ทีนี้นะครับช่องทางที่ผมแนะนำเพิ่มเติมก่อนหน้านั้นคือ Skrill และ Stick Neteller นะครับ ซึ่ง ปัญหาของ Skrill และ Neteller นะครับเขามีจำกัดนะครับเขามีจำกัดอย่างแรกคือฝากถอนนะครับจำกัดปริมาณการฝากถอนนะครับเขาจะค่อยๆปลดล็อกให้นะครับ แล้วก็การฝากถอนเนี่ยค่อนข้าง ไม่สะดวกสบายนะครับ ค่อนข้าง วุ่นวายนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเรื่องกฎระเบียบของเขาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะ 2 เจ้านี้เขาเจ้าเดียวกันนะครับผม ทีนี้นะครับก็จะเหลือ เจตันนะครับ Fast Pay นะครับ sticpay นะครับ RTM นะครับผม ก็จะเหลืออยู่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Help to Play นะครับ Web Money นะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ6ตัวนี้นะครับ จากที่ผมได้เช็คดูนะครับ ช่องทางที่สะดวกสบายสำหรับคนไทยแล้วก็ เพื่อนบ้านคือประเทศลาวนะครับ สะดวกสบายที่สุดคือ sticpay นะครับผม ตัวนี้เลยนะครับ สะดวกสบายที่สุด ทีนี้เราไปดูนะครับ sticpay sticpay เนี่ยฝากขั้นต่ำอยู่ที่ 5 ดอลครับ ถอนขั้นต่ำก็ 5 ดอลนะครับ ดังนั้นนะครับการฝากถอนเนี่ย ก็ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ เพราะว่าขั้นต่ำมันแค่ 5 ดอล ทีนี้เรามาดู sticpay ครับ sticpay เนี่ยเขาบริการเรื่องการเงินนะครับ เกี่ยวกับ การลงทุน เว็บลงทุน Hip Money นะครับ แล้วก็มี Block Trade Forex หรือ Binary นั่นเองนะครับผม ซึ่งเขาบริการเยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนบัตร sticpay เนี่ยสามารถกดเงินได้ทั่วประเทศนะครับ แต่ตอนนี้โควิดนะครับเขายังไม่เปิด ให้สมัครบัตร sticpay นะครับ ก็คือเราสามารถสมัครบัตรแล้วก็เดี๋ยวเขาจะส่งบัตรมาให้เรานะครับ ค่าขนส่งเนี่ยฟรีนะครับ เสียแค่ค่าธรรมเนียมแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่าธรรมเนียมนะครับผม ค่าธรรมเนียม ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูประเทศที่เขารองรับก่อนนะครับ เยอะมากๆนะครับ ประเทศที่เขารองรับนะครับ มีกัมพูชานะครับ มีไทยนะครับ แล้วก็ มีลาว ลาวไม่ใช่กัมพูชา ลาวเนาะ <laughs> ธงชาติประเทศลาวขออภัยครับ <laughs> ก็คือ ประเทศลาวประเทศไทยรองรับครับผมรองรับสมมุตินะครับ อัตราแลกเปลี่ยน ผมลองเปลี่ยนเป็นเงินบาทนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ สมมุติ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท แล้วก็ exchange เป็น 1,000 บาทเหมือนกันนี่แหละนะครับ ซึ่งเขาจะมีให้เลือกนะครับว่าลูกค้าโอนภายในนะครับ ร้านค้าโอนภายในนะครับ โอนผ่านธนาคารระหว่างประเทศก็คือโอนออกนะครับ เข้าธนาคาร โอนเงินผ่านธนาคารระหว่างประเทศก็คือฝากเข้ามานะครับผม ถ้าฝากเข้ามาเนี่ยเราจะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 2% นะครับ ก็คือฝาก 1,000 บาท เราจะได้ 980 บาทนะครับ แต่ถ้าถอนเข้าธนาคารเนี่ยเราจะเสียค่าธรรมเนียม 5% นะครับ ก็คือ ถอน 1,000 บาทจะได้ 950 บาทนะครับ ส่วนลูกค้าโอนภายในนะครับ ลูกค้าโอนภายในก็คือโอนให้ระหว่างกันนะครับ จะเสีย 1% นะครับ ก็คือ 10 บาทนะครับ ส่วนร้านค้าโอนภายในเนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกว่า ตัวแทนชำระนะครับผมจะไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็สะดวกสบายนะครับ ช่องทางการฝากเข้าเนี่ยก็หลายช่องทางนะครับ จะฝากทางเหรียญดิจิตอลนะครับ เขาจะรับอยู่ 2 เหรียญก็คือ Litecoin แล้วก็ Bitcoin นะครับ แล้วก็ Visa Mastercard เนี่ยค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ 3.85% นะครับผม แล้วก็ แบงค์นะครับ 2% นะครับผม แล้วก็ตัวนี้อีก 1% นะครับ Union Pay อีก 2% นะครับ การถอนนะครับ การถอนก็ถอนผ่านธนาคารได้เลยนะครับ สะดวกสบายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตรงนี้ค่าธรรมเนียมการส่งภายในนะครับ ค่าธรรมเนียมการส่งภายในก็ลูกค้าถึงร้านค้านะครับ ลูกค้าถึงร้านค้าก็จะอยู่ที่ 2.5 นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ บวกอีก 0.3 ดอลนะครับ ลูกค้าถึงร้านค้านะครับคริปโตก็ 1.8 นะครับ รายละเอียดจะประมาณนี้นะครับ คร่าวๆแล้วกันนะครับ ซึ่งก็ ประเด็นแรกเลยนะครับ คือใช้เงินบาทได้เลยนะครับ ใช้เงินบาทคือสะดวกสบายมากนะครับ นะครับ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกนะครับ คลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเด้งมาอยู่หน้านี้นะครับ หน้านี้ให้เรากรอกอะไรบ้างนะครับ อีเมลครับ ใส่อีเมล ชื่อนามสกุล ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็ตั้งค่ารหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับ สัญชาตินะครับ ถ้าคนไทยก็เลือกไทยนะครับ ถ้าประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวก็เลือกลาวนะครับผม สกุลเงินนะครับที่ใช้เป็นไทยบาทหรือ USD ก็ได้แล้วแต่เรานะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่า 3 จุดเนี้ยมันคืออะไรนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ เขาบอกว่าความถี่ของธุรกรรมเนี่ย คุณ ทำธุรกรรมเนี่ยถี่ขนาดไหนนะครับ วัดเป็นรายวันรายสัปดาห์ รายเดือนแล้วก็รายปีนะครับ ถ้าเราถอน ฝากถอนทุกวันเลยเนี่ยก็เลือกรายวัน แต่ถ้าอาทิตย์หนึ่งเราฝากถอนนะครับเราก็เลือกรายวีคนะครับ ต่อสัปดาห์ก็เลือกไปนะครับสมมติผมเลือกสัปดาห์นะครับ ตรงนี้เขาก็จะถามต่ออีกนะครับว่า ธุรกรรมรายเดือนนะครับของคุณเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ ธุรกรรมรายเดือนนะครับ เราเลือกคร่าวๆไปเลยนะครับ อันที่ 3 ก็ได้นะครับ หรืออันที่ 2 ก็ได้นะครับ เลือกผมแนะนำเลือกอันที่ 2 แล้วกันนะครับ ไม่เยอะเกินแล้วก็ไม่น้อยเกินนะครับ ประมาณนี้ ส่วนบรรทัดต่อไปนะครับ บรรทัดที่ 3 บรรทัดที่3เนี่ยเขาถามว่าจำนวนครั้งปริมาณธุรกรรมเนี่ยการฝากถอนเนี่ย ต่อเดือนเนี่ยประมาณกี่ครั้งนะครับ เราก็คร่าวๆไปเลยครับ ประมาณ 10-50 ครั้งนะครับ ก็อยู่ระหว่างกลางๆนะครับ ก็เลือกไปเลยนะครับ เราไม่ เลือกเยอะเกินนะครับ ต่อไปนะครับบรรทัดที่ 4 ครับผม มูลค่านะครับเฉลี่ยนะครับต่อธุรกรรมเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ มูลค่าเฉลี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูค่าเงินนะครับยูโรนะครับเดี๋ยวเรามาดูค่าเงินยูโร ค่าเงินยูโรนะครับ สมมุติ350 บาทนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 9.55 ยูโรนะครับ ก็คร่าวๆเลยนะครับว่าในแต่ละครั้งเนี่ยเราฝากถอนเนี่ยคร่าวๆนะครับ เฉลี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ หรืออาจจะ สมมุติ 3,000 นะครับ 3,000 บาทนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 81 ยูโรนะครับ 3,000 คร่าวๆแล้วกันนะครับ 3,000 บาทนะครับ อยู่ประมาณ10 81 ยูโรก็ประมาณ 100 ดอลลาร์นะครับคร่าวๆเลขกลมๆในการฝากถอนนะครับ ทีนี้เราก็เลือกเลยนะครับ เอาประมาณกลางๆก็ได้นะครับ กลางๆก็ ประมาณสัก 50 นะครับ50 ยูโรนะครับ 50 ยูโรก็ประมาณ 1,500 บาทนะครับประมาณคร่าวๆนะครับคร่าวๆประมาณนี้ พอเสร็จแล้วนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ให้ติ๊กถูกต้องทั้งหมดเลยนะครับ ติ๊กถูกต้องทั้งหมด พอเสร็จแล้วนะครับ ให้ใส่ลายเซ็นนะครับ ลายเซ็น เอาลายเซ็นที่เราจำได้นะครับ ลายเซ็นที่เราจำได้นะครับ ไม่ต้องเป๊ะนะครับ ลายเซ็นที่เรา จำได้นะครับ ก็วาดไปเลยครับ ลายเซ็นอะไรก็ได้นะครับ ลายเซ็นอะไรก็ได้ก็วาดไปเลยนะครับ พอเสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการสมัครนะครับสมาชิกนะฮะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการยืนยันตัวตนกันนะครับ นะครับ หลังจากเราล็อกอินเข้ามานะครับ ผมก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เราได้ทำการกรอกข้อมูลสมัครสมาชิกและกดยืนยันเข้ามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็จะมีอีเมลเนี่ยส่งไปหาเรานะครับ แล้วก็ไปคลิกลิงก์ที่อีเมลได้เลยนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ มาหน้านี้นะครับ ซึ่งหน้านี้นะครับ หน้านี้จะมีให้ยืนยันอยู่ทั้งหมด 3 อย่างนะครับ ยืนยันทั้งหมด 3 อย่าง นะครับ จะมีนะครับ เดี๋ยวผมขอวงนะครับ ขอวงให้ จะมียืนยันอีเมลนะครับ ยืนยันอีเมลก็คือเราไปคลิกลิงก์ที่อีเมลนะครับ แล้วก็ ยืนยัน หลักฐานที่อยู่แล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับ จะทั้งหมด 3 step นะครับ 1 2 3 นะครับผม ยืนยันอีเมลนะครับ หลังจากเราคลิกลิงก์แล้วนะครับ มันจะขึ้นสถานะเครื่องหมายถูกต้องนะครับ สีเขียวนะครับ ขึ้นว่าตรวจสอบแล้วนะครับ ขึ้นว่าตรวจสอบแล้ว ต่อไปที่เราต้องยืนยันนะครับ ก็คือยืนยันหลักฐานที่อยู่นะครับ ยืนยันหลักฐานที่อยู่นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ มันจะมาหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับ จะยืนยันหลักฐานที่อยู่เนี่ยนะครับ ที่เราต้องเตรียมก็คือเอกสารยืนยันที่อยู่นะครับ พวกบิลค่าน้ำค่าไฟที่เป็นชื่อของเราเองนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับ ให้ดีที่สุดและใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ แล้วสามารถเก็บไว้ใช้งานต่อได้ก็คือ statement ที่ไปขอจากธนาคารนะครับ ที่เป็นกระดาษนะครับ ที่เป็นกระดาษอะมีที่อยู่ของเราด้านบนนะครับ ให้ขอมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ภาษาไทยอย่างละใบนะครับ หรือว่าจะขอมาเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการถ่ายรูปครับผมถ่ายรูป พอถ่ายรูปเสร็จนะครับ มาหน้านี้นะครับ ให้เลือกประเทศไทยเมืองนะครับ ที่อยู่จังหวัดของเราอะไรใส่ให้ครบนะครับ ใส่ให้ครบเลยเป็นภาษาอังกฤษ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการ อัปโหลดไฟล์เอกสารครับ แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยแบบนี้เลยตามตัวอย่างของเขาเลยนะครับ ตัวอย่างของเขาเนี่ยจะเป็น statement ของไทยพาณิชย์นะครับ ก็จะมีชื่อนามสกุล ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่อยู่นะครับ วันที่เลขที่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ หรือจะขอเป็นภาษาไทยเหมือนตัวอย่างเขาก็ได้นะครับ ภาษาไทยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ พอเสร็จแล้วก็คลิกอัปโหลดนะครับ พออัปโหลดก็ติ๊กยอมรับตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งนะครับ การตรวจสอบนะครับจะใช้เวลา 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าผ่านแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับจะติ๊กขึ้นเป็นคำว่าอนุมัตินะครับผม อนุมัติต่อไปนะครับ ถ้าอนุมัติแล้วเรามายืนยันตัวตนต่อนะครับ ยืนยันตัวตนก็คลิกคำ ยืนยันตัวตนได้เลยนะครับ ในช่องที่ 3 นะครับ ตรงนี้นะฮะ ยืนยันตัวตนนะครับ ก็ให้ใส่ เอกสารเหมือนเดิมนะครับ พิมพ์ข้อมูลที่อยู่นะครับ ข้อมูลที่อยู่แล้วก็อัปโหลดเอกสารนะครับอันนี้ ยืนยันที่อยู่เนาะนะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการยืนยันตัวตนนะครับผมให้เลือกตรงนี้นะฮะพอเลือกตรงนี้เสร็จนะครับ ให้ถ่ายรูปบัตรประชาชนเหมือนในตัวอย่างครับ ด้านหน้าด้านหลังให้ชัดเจนนะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็นบัตรประชาชนนะครับ เลือกเอกสารรูปบัตรประชาชนด้านหน้า เลือกเอกสารรูปบัตรประชาชนด้านหลังนะครับ แล้วก็กรอกวันหมดอายุของบัตรนะครับ แล้วก็เลขบัตรประชาชนนะครับผม พอเสร็จแล้วติ๊กยอมรับนะครับ แล้วก็กดส่งนะครับผม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการยืนยันตัวตน แล้วก็ยืนยันที่อยู่นะครับ แล้วก็ยืนยันอีเมล ทั้ง 3 ส่วนนี้นะครับ ไม่ยากครับง่ายมากนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ใครที่มีเอกสารอยู่แล้วก็สามารถใช้เอกสารเก่าได้นะครับ ในการยืนยันนะครับผม ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ ตั้งค่าความปลอดภัยนะครับ เราก็คลิกไปที่ตั้งค่านะครับ ก็ไปที่การยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งนะครับเขาจะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับผม ให้เลือกอยู่ 3 รูปแบบนะครับ ก็จะมีแบบที่1นะครับเป็นแอปพลิเคชัน OTP นะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ แล้วก็ส่งข้อความไปยังเบอร์โทรศัพท์นะครับ เราก็เลือกได้เลยว่าจะเอาแบบไหนนะครับผม ตามที่เราสะดวกเลยนะครับ ผมแนะนำให้ทำนะครับตรงนี้เพราะว่ามันสำคัญนะครับ เผื่อเราโดน แฮ็กรหัสหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะได้ มี 2FA นะครับ ระบบป้องกันชั้นที่2นะครับ เพื่อไม่ให้เงินในบัญชีเราสูญหายนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ การสมัครสมาชิก ยืนยันตัวตนของ sticpay นะครับ ในคลิปต่อไปผมจะมาทำคลิปการฝากถอนให้ดูนะครับ ผมว่าวิธีการฝากถอนเนี่ยฝากถอนยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ